ห้ามสัมผัส-บริโภคเด็ดขาด เผยพิษหมึกบลูริง ทนความร้อนกว่า สองร้อย องศา รมว.ทส.สั่งประชาสัมพันธ์ด่วน กินหมึกบลูริง พิษถึงตาย พร้อมขยายผลถึงปักกระเป้า แมงกะพรุน เผยปีที่ผ่านมาก็เคยพบ ระบุพิษทนความร้อนได้สูงกว่า สองร้อย องศาเซลเซียส วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายโสภณ ทองดี อธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ทช.กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทส.กล่าวถึงกรณีพบหมึกบลูริง เสียบไม้ปิ้งขายในตลาดนัด จังหวัดปทุมธานี ว่าหมึกบลูริงเป็นหมึกจำพวกเดียวกับหมึกยักษ์ มีขนาดไม่ใหญ่มากนัก จะพบได้ในทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน รวมทั้งทะเลแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นสัตว์ที่อาศัยบริเวณพื้นทรายใต้ท้องน้ำและแนวปะการังนายโสภณ กล่าวต่อว่า เคยมีรายงานคนที่ได้รับพิษจากหมึกบลูริง ส่วนมากจะติดมากับเครื่องมือประมง และการแอบเลี้ยงของกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ทะเลแปลกสวยงาม ซึ่งทางกรมประมงได้มีการประกาศห้ามมิให้เลี้ยงหรือนำเข้าหมึกชนิดนี้แล้ว แต่ยังพบมีการลักลอบนำเข้า นายวราวุธศิลปอาชา รมว.ทส.และนายจตุพรบุรุษพัฒน์ ปลัด ทส.ได้แสดงความห่วงใย สั่งเน้นย้ำให้ประชาสัมพันธ์อย่างเข้มข้นในทุกรูปแบบ และกระจายให้ทั่วทั้งประเทศเป็นการเร่งด่วนแล้วนายโสภณ กล่าวอีกว่า อีกทั้งปลายปีที่ผ่านมา เคยมีการพบหมึกบลูริงเสียบไม้ปิ้งขายเช่นนี้ ในพื้นที่จังหวัดตาก ซึ่งตนได้มอบหมายให้นักวิชาการที่ศึกษาด้านชีววิทยาสัตว์ทะเล ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับหมึกบลูริง จัดทำสื่อการเรียนรู้และข้อมูลประกอบเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับนักท่องเที่ยวและพี่น้องประชาชนทุกคนทราบอธิบดีทช.กล่าวว่า ซึ่งประเด็นดังกล่าวแม้จะกลายเป็นกระแสสังคม หลายคนเริ่มรู้จักหมึกบลูริงมากขึ้น แต่เราก็ไม่อาจจะปล่อยผ่านได้ นอกจากนี้ รมว.ทส.ยังได้สั่งการให้ขยายผลไปยังสัตว์ทะเลมีพิษอื่นๆ ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตด้วย เช่น ปลาปักกระเป้า แมงกะพรุน ที่มีการนำมาบริโภคกันในปัจจุบันด้วยผมอยากฝากเตือนพี่น้องประชาชนทุกคนที่พบเห็นหมึกที่มีลักษณะคล้ายหมึกยักษ์แต่มีขนาดเล็ก มีลายวงสีน้ำเงินเด่นชัด ห้ามสัมผัสหรือบริโภคเด็ดขาด แม้จะผ่านกรรมวิธีด้วยความร้อนแล้วก็ตาม เนื่องจากพิษชนิดนี้สามารถทนความร้อนได้มากกว่า สองร้อย องศาเซลเซียส สำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อมีการสัมผัสหรือบริโภค หากหมดสติให้รีบเป่าปาก หรือรีบนำส่งโรงพยาบ ลโดยด่วนเพื่อใช้เครื่องช่วยหายใจ ซึ่งหากการช่วยเหลือเป็นแผล ผู้ป่วยจะฟื้นเป็นปกติภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เว้นแต่จะขาดอากาศนานเกินไปจนสมองตาย นายโสภณกล่าว อธิบดีทช.ย้ำว่า หากมีการพบเห็นในธรรมชาติให้พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัส และหากมีการพบเห็นว่ามีการจำหน่าย ทั้งแบบยังมีชีวิต หรือขายเป็นอาหารตามท้องตลาด หรือไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่ ควรแจ้งหน่วยงานกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง หรือสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดทั่วประเทศ หรือแจ้งสายด่วนกรีนคอ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ เพื่อส่งเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ชำนาญไปตรวจสอบโดยด่วนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด